สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวร้านกาแฟ เอ่อวันนี้ เป็น วันอาทิตย์นะครับก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆกับวันหยุดแล้วก็ ก็เลยคิดว่าเออวันนี้ผ่านมาหนองปิงมา เอ่อ ดื่มกาแฟดีกว่าแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนใน Facebook ด้วยแล้วก็ทำธุรกิจร้านกาแฟที่นี่ชื่อว่า Police Coffee หรือ Police กาแฟสดเป็นร้านกาแฟที่อยู่ ด้านหน้า โรงพักหนองปลิงนะครับใครที่ผ่านมาเส้นนี้คงจะเห็นอยู่แล้วนะครับเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขอากาศภายในเย็นสบายนะครับเย็นสบายยิ่งช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนด้วยใครที่อยากจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่นี่ก็คงเป็นอีกที่หนึ่งที่ให้คุณได้แวะมาใช้บริการกับ เครื่องดื่มหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือชานะครับที่นี่มีจำหน่ายกันในราคาที่ไม่แพงเลยแถมยังรสชาติดีด้วยวันนี้มาพูดคุยกันกับเพื่อนของผมดีกว่าเพื่อนคนสวยคนนี้นะครับเราเจอกันมาตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเจอกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นไงบ้างอ่าถามก่อนเป็นไงบ้างกับกับธุรกิจกาแฟตอนนี้
อ๋อก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับเปิดเปิดมาจนถึงวันนี้นานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ก็สิบสิบเดือนได้ละค่ะ
ประมาณสิบเดือนเกือบเกือบจะปีละ
ค่ะเกือบปีละ
เกือบจะปีหนึ่งนะครับ
เกือบปี ละ
เอ่อลูกค้าเป็นไงบ้างครับลูกค้าที่ที่มาใช้บริการ
ก็ ก็มาเรื่อยๆก็ประทับใจเนาะ
ครับ
โอเค
เอ่อลูกค้าขาประจำเป็นไงครับ
ก็มีค่ะค่ะขาประจำ
ก็ก็มี ที่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ก็เจ็ดโมงถึงห้าโมง
อ๋อเจ็ดโมงห้าโมงเย็นเลย
ค่ะเจ็ดโมงถึงห้าโมง
อ๋อ มีวันหยุดไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทานกาแฟหรือจะเป็นชาเนี่ยเมนูไหนที่ที่ลูกค้าชอบสั่งมากมาก
อ่า
มีเมนูไหนที่ลูกค้าชอบสั่งกัน
จะเป็นเอสเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
ค่ะ
แล้วเป็นเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิง
ผู้หญิงก็คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
ค่ะ
นะครับ เอ่อในช่วงช่วงนี้ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากบอกถึง เพื่อนๆหรืออยากจะบอกกับใครที่ผ่านมาเส้นหนองปิงบ้างไหม เอ่อว่าอ่ะลองแวะมาชิมสักหน่อยยังไงดี
ค่ะก็ อ่าถ้าผ่านมาก็แวะมาที่ร้าน Police Coffee นะค่ะยินดีบริการค่ะ
ครับก็เจ้าของร้านอัธยาศัยดีนะครับเธอเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาสะสวยนะครับเป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมจะช่วยเพื่อนใน Facebook ได้ก็ก็ยินดีที่จะช่วยโดยเฉพาะคนที่ทำมาหากินอยากจะให้เขาเอ่อเป็นที่รู้จักแล้วก็มียอดขายที่ดีสมใจวันนี้คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้แนะนำแล้วก็ฝากด้วยกับ Police Coffee นะครับร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งร้านเล็กๆอบอุ่นสบายๆอยู่ที่หนองปิงหน้าโรงพักหนองปิงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ